บันทึกไทยเบฟหน้านี้จากผู้รับมาเป็นผู้ให้กับโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวปีที่ สิบหก นี่คือน้องอาจัว จากเมื่อก่อนเคยเป็นผู้รับ วันนี้กลับมาในฐานะผู้ให้
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจเพราะว่าตั้งแต่ที่หนูได้ร่วมงานมาปีนี้เป็นปีแรกที่หนูได้มาร่วมแจกผ้าห่มกับพี่ๆทีมงานค่ะ ในช่วงก่อนนะคะ ช่วงนั้นคืออากาศหนาวมาก ประมาณตอน สิบเอ็ดโมงคือหมอกก็ยังลงอยู่ค่ะ แล้วก็มาเจอพี่ๆทีมงานไทยเบฟ แล้วพี่เขาก็มาแจกผ้าห่มให้ค่ะ แล้วตอนนั้นได้ผ้าห่มก็รู้สึกดีใจมาก เพราะว่ายังไงก็ช่วยทำให้เรากับครอบครัวอบอุ่นขึ้นค่ะ และในตอนนี้นะคะ หนูก็ได้รับทุนการศึกษาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
น้องอาจัวได้ร่วมขบวนมากับคณะแจกผ้าห่ม โครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวปีที่ สิบหก เพื่อสืบทอดเจตนารมณ์ของการให้ที่ได้ซึมซับจากบริษัทไทยเบฟจนเกิดเป็นพลังจิตอาสามาเป็นผู้ให้บ้าง
ไทยเบฟออกมาให้ทั่วถึงทั้งหมดถึงชาวบ้านจริงๆ หวังว่าถ้าครั้งต่อไปปีต่อๆไปท่านคงสนับสนุนเรื่องผ้าห่มซึ่ง พื้นที่ของผมช่วงเดือนธันวามกรานี้เริ่มจะหนาวจัดในพื้นที่ที่อยู่ในบนเขา ซึ่งก็ขอขอบคุณไทยเบฟเป็นอย่างสูงมากๆครับ
อยากจะขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสหนูทั้งเรื่องการมอบผ้าห่มให้หนูเพื่อความอบอุ่น แล้วก็ทั้งเรื่องทุนการศึกษาในให้หนูศึกษาต่อจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ค่ะและหนูนะคะก็จะเป็นผู้ให้กับทางไทยเบฟตลอดไปค่ะ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน